ชายผู้เป็นอีกหนึ่งจอมเวทระดับ S ของ Fairy Tail ที่แข็งแกร่งคนหนึ่งตัวตนของเขานั้นลึกลับและค่อนข้างจะเป็นปริศนาว่าเขานั้นแท้จริงแล้วคือใครกันแน่ อีกทั้งตัวของเขานั้นเองนะครับก็ยังเชี่ยวชาญเวทมนต์ที่แข็งแกร่งหลากหลายชนิด ผู้ที่แบกรับชะตากรรมอันยิ่งใหญ่ที่จะต้องปกป้องโลกเอิร์ธแลนด์เอาไว้อีกด้วย หนึ่งในตัวละครที่ออกมาตอนแรกและเรานั้นกลับรู้สึกสงสัยในตัวตนของเขามากๆ จนท้ายที่สุดแล้วในศึกสงครามของกิลนั่นเองตัวตนของเขาก็ได้เปิดเผย ใช่แล้วล่ะครับวันนี้ Anidex นั้นจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับจอมเวทระดับ S อีกคนของ Fairy Tail อย่างตัวของมิสกันกันครับ
お前は未だかつて見たことのない魔法を見ることになる。混乱した群衆をまとめるために。
เอาละฮะกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Anidex ทุกท่านกันเลยนะครับวันนี้เนี่ยอยู่กับผมเพชรร่วมกับทีมงานของ Anidex อีกตามเคยนะอย่างที่เรานั้นได้พูดไปเมื่อครู่แหละครับว่าเรานั้นจะมาดูเรื่องราวของมิสกันกันแหละว่าตัวของเขานั้นเป็นใครมาจากไหนแล้วก็มีบทบาทอะไรสำคัญในเนื้อเรื่องกันบ้างตัวตนของเขาจริงๆแล้วเนี่ยเป็นยังไงนะแต่ก่อนอื่นนั่นเองนะครับเราก็จะต้องขอติดป้ายไว้เหมือนอย่างเคยว่าจะมีการเปิดเผยเนื้อหาสำคัญนะครับภายในอนิเมะและมังงะเรื่อง Fairy Tail ครับหากเพื่อนๆคนไหนเนี่ยยังไม่ได้ดูก็ข้ามคลิปนี้กันไปก่อนได้เลยเอาละครับถ้าเกิดพร้อมแล้วเนี่ยอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราแล้วก็ let's start it มากันแล้วล่ะครับก่อนที่เรานั้นจะไปเข้าสู่เนื้อเรื่องหลักกันนั่นเองครับเรามาดูในส่วนของประวัติของมิสกันกันก่อนซึ่งก่อนอื่นนั่นเองนะครับเราจะต้องพาทุกคนเนี่ยไปทำความเข้าใจเกี่ยวกับทั้งสองโลกกันก่อนนะก่อนที่เรานั้นจะเข้าเรื่องราวรวมไปถึงประวัติของมิสกันครับโดยหลักๆแล้วเนี่ยในเรื่อง Fairy Tail นะครับที่พวกเรานั้นดูอยู่เนี่ยจะมีโลกนะครับที่บนไทม์ไลน์หลักเนี่ยมีชื่อว่าเอิร์ธแลนด์ครับซึ่งเป็นโลกที่เต็มไปด้วยพลังเวทรวมไปถึงมีจอมเวทอยู่ในโลกเนี่ยทั่วไปแล้วก็แบบว่าใครที่เกิดมาแล้วไม่มีพลังเวทนั้นก็แทบจะไม่มีกันเลยล่ะครับทุกคนนั้นล้วนเกิดมาและสามารถใช้เวทมนต์ได้ทั้งนั้นครับซึ่งต่างจากโลกของเอลโดราสนะที่ไม่ค่อยจะมีพลังเวทอีกสักเท่าไหร่ครับส่วนใหญ่แล้วจะเกิดขึ้นตามธรรมชาติอีกทั้งผู้คนในโลกเอลโดราสนั้นก็จะไม่สามารถใช้เวทมนต์ได้นั่นเองจะต้องทำการพึ่งพาอุปกรณ์เวทมนต์เพื่อใช้เป็นสื่อกลางนะครับในการใช้เวทมนต์นั่นเองครับซึ่งนี่เองนะครับก็เป็น setting up ของ world นะครับรวมไปถึงอยากจะให้ทำความเข้าใจกันก่อนครับมาทีนี้เนี่ยมาดูในส่วนของประวัติกันต่อเลยครับจริงๆแล้วเนี่ยมิสกันนั้นมีชื่อว่าเจราวครับโดยเจราวในอาณาจักรเอลโดลัสนะครับผมเป็นลูกชายของฟาวส์ที่เป็นราชานั่นเองซึ่งในวัยเด็กเนี่ยเขาก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสครับแล้วก็ได้รับการช่วยเหลือมาจากแพนเทอร์ลิลลี่ที่เป็นเผ่าเอ็กซีดครับแต่นั่นก็ทำให้ตัวของลิลลี่นั้นถูกเนรเทศออกไปนอกอาณาจักรเอ็กชาเลียนะเพราะว่าฝ่าฝืนกฎที่ห้ามยุ่งเกี่ยวกับมนุษย์ล่ะครับแต่ถึงแบบนั้นเองลิลลี่นะครับก็เต็มใจที่จะออกไปจากอาณาจักรและดูแลเจราวนะครับเรื่อยๆมาจนทั้งคู่นั้นสนิทสนมกันครับหลังจากนั้นเนี่ยเจราวนั้นก็ได้รับรู้ถึงแผนการของฟาวส์ที่ได้สร้างประตูอนิมาขึ้นมาเพื่อที่จะดึงเอาพลังเวทจากโลกเอิร์ธแลนด์หรือโลกหลักนะครับที่ตัวของโลกเอลโดรานั้นมีพลังเวทอยู่อย่างจำกัดครับและต้องการที่จะขยายอำนาจของอาณาจักรเพิ่มขึ้นโดยที่เจราวนั้นเองนะครับต้องการที่จะหยุดแผนการของฟาวส์ลงเขาเนี่ยจึงได้เดินทางไปยังเอิร์ธแลนด์ผ่านประตูอนิมาในปี 777 ของโลกเอิร์ธแลนด์เพื่อค้นหาประตูอนิมาจากอีกฝั่งหนึ่งและปิดมันลงครับรวมไปถึงตัวของเขานั้นก็ได้ใช้ชื่อว่ามิสกันตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาต่อมาในระหว่างที่เขานั้นกำลังเดินทางไปเรื่อยๆนั่นเองครับตัวของเขานั้นก็ได้พบกับเวนดี้ที่อยู่คนเดียวนะเนื่องจากมังกรที่ดูแลเธอที่มีชื่อว่าแกรนดิเน่นั้นได้หายตัวไปครับนั่นจึงทำให้ทั้งสองคนนั้นออกเดินทางไปด้วยกันโดยที่เขานั้นได้บอกกับเธอว่าเขานั้นชื่อเจราวไม่นานครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้รู้สึกถึงประตูอนิมาที่ปรากฏตัวไม่ไกลจากพวกเขาอยู่และคิดว่านี่นั้นคงไม่ปลอดภัยถ้าเกิดเวนดี้อยู่ด้วยตัวของเขาเนี่ยจึงทำการฝากเวนดี้ไว้ที่โรบอนครับซึ่งเป็น guild master ของกิลแคทเชลเตอร์ให้ดูแลตัวของเวนดี้ต่อนั่นเองหลังจากการจัดการปิดประตูอนิมาลงไปได้แล้วมิสกันนั่นเองครับก็ได้เป็นหนึ่งในสมาชิกของ Fairy Tail และกลายเป็นจอมเวทในระดับ S ในปี 1802 นะและเขานั้นก็ได้รับรู้ว่าบนโลกเอิร์ธแลนด์แห่งนี้มีตัวตนของเขาอยู่อีกคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเจราวอีกด้วยเช่นกันครับนั่นจึงทำให้เขานั้นเลือกที่จะปิดบังตัวตนและใบหน้าเอาไว้เพื่อไม่ให้ตัวตนนั้นซ้อนทับกันแล้วก็เกิดความเข้าใจผิดครับซึ่งในตอนนั้นนะครับน่าจะมีเพียงแค่มาคาลอฟและลักซัสเท่านั้นครับที่รู้ตัวตนจริงๆของเขานะและนี่นะก็คือประวัติคร่าวๆของมิสกันก่อนที่เรานั้นจะไปดูบทบาทในเนื้อเรื่องหลักกันครับ
君に助けられた命だ。君の故郷を守れてよかった。
ทีนี้เนี่ยเรามาดูบทบาทหลักนะครับของตัวมิสกันกันบ้างโดยมิสกันนั้นปรากฏตัวครั้งแรกเนี่ยในอนิเมะตอนที่ 10 เลยแหละครับซึ่งเขาเนี่ยก็มาเพื่อที่จะรับ quest ไปทำแต่ด้วยการที่เขาเนี่ยจะต้องปกปิดตัวตนของตัวเองนะครับเขาจึงทำการร่ายเวทนิทราใส่ทุกคนในกิลไว้ครับทำให้ทุกคนในกิลตอนนั้นเนี่ยสลบกันไปหมดเลยเหลือเพียงแค่มาคารอฟและลักซัสเท่านั้นแหละครับที่ยังตื่นอยู่และก่อนที่เขานั้นจะกลับออกไปนั้นมาคารอฟนั้นก็ขอให้เขานั้นปลดเวทนิทราให้กับทุกคนด้วยซึ่งทันทีที่เขาก้าวเท้าออกไปจากกิลครับทุกคนก็ได้ตื่นขึ้นมาเหมือนเดิมในทันทีเรียกได้ว่าสิ่งที่เขาใช้อยู่หรือพลังของเขานั่นเองครับแข็งแกร่งสมกับการเป็นจอมเวทระดับ S ของกิลกันเลยทีเดียวถัดมานะครับก็จะเป็นการต่อสู้กับกิลแฟนทอมลอร์ดนะซึ่งหลังจากที่พวกกิลแฟรี่เทลนั้นถอยทัพมาจากกิลแฟนทอมลอร์ดแล้วเนี่ยคาน่านั้นก็พยายามติดต่อมิสกันเพื่อแจ้งข่าวครับแต่ตัวของเธอนั้นก็ไม่สามารถค้นหาที่อยู่ของมิสกันจนเจอซึ่งความจริงแล้วเนี่ยมิสกันนั้นนะครับได้ทำการจัดการกับสมาชิกของกิลส่วนใหญ่ของแฟนทอมลอร์ดไปแล้วจำนวนมากเลยล่ะครับโดยจะเห็นได้ว่าเขานั้นนะครับได้ชิงธงของกิลแฟนทอมลอร์ดจำนวนมากมาอีกด้วยนอกจากนี้เขาก็ยังเป็นคนช่วยพูลิสกานะครับในการรวบรวมพลังเวทของปู่มาคารอฟที่ถูกอาเรียนะครับที่เป็นหนึ่งใน Element Four นะครับดูดออกไปได้อีกด้วยครับทีนี้เนี่ยก็เป็นช่วงของสงครามกิลครับโดยที่ตัวของมิสกันนั้นได้ไปพบกับลักซัสที่โบสถ์คาเดียเพื่อที่จะให้ลักซัสนั้นถอดตำหนักสายฟ้าออกจากเมืองเนื่องจากในขณะนั้นเนี่ยตัวของลักซัสนั้นต้องการที่จะขึ้นกลายเป็น master รวมไปถึงก็ค่อนข้างบ้าอำนาจนะในขณะนั้นแต่ตัวของลักซัสนั่นเองนะครับก็ไม่ได้สนใจอะไรอีกทั้งยังต้องการที่จะตัดสินกับมิสกันด้วยว่าใครนั้นคือจอมเวทที่แข็งแกร่งที่สุดในแฟรี่เทลซึ่งพี่คิวดานนั้นก็ดันโดนลืมบทซะได้นะซึ่งในตอนแรกนั่นเองครับมิสกันก็ไม่ได้ตั้งใจสู้อะไรมากมายนักแต่ลักซัสนั้นก็พยายามจะยั่วยุต่างๆนานานะจนพูดถึงเรื่องความลับของมิสกันนั่นแหละครับมันจึงทำให้มิสกันพี่แกนะของขึ้นของจริงเขาจึงได้ทำการเปิดฉากโจมตีใส่ก่อนเลยล่ะครับมิสกันนั้นค่อนข้างตกใจไม่น้อยเลยนะที่ลักซัสนั้นรู้เรื่องนี้ทั้งสองนั้นได้ต่อสู้กันอย่างดุเดือดเลยแหละครับเรียกได้ว่าแก้เกมกันไปมาอย่างรวดเร็ว ก่อนที่ไม่นานนั้นเองนะครับนัตสึและเอลซ่านั้นจะได้มาถึงที่โบสถ์คาเดียทำให้ตัวของมิสกันนั้นไขว้เขวไปแวบหนึ่งครับนั่นมันจึงเปิดโอกาสให้ลักซัสนั้นสามารถเข้าโจมตีใส่บริเวณหน้าของมิสกันและทำให้ผ้าคลุมนั้นถูกทำลายครับจนเปิดเผยให้เห็นว่าใบหน้าของเขานั้นเหมือนกับเจราวที่ทุกคนนั้นรู้จักทำให้ตัวของนัตสึและเอลซ่านั้นถึงกับงงอึ้งไปไก่ตาแตกครับก็พี่เจราวเนี่ยพี่แกหายไปตั้งแต่ทำลายหอคอยสวรรค์ลงแล้วไม่ใช่หรอวะเราเนี่ยก็เป็นงงกันเลยนะครับแต่ตัวของมิสกันนั้นก็ได้บอกกับเอลซ่าว่าตัวเขานั้นไม่ใช่เจราวที่เธอนั้นรู้จักก่อนที่จะฝากการต่อสู้นี้ไว้ให้กับนัตสึเอลซ่านะครับรวมไปถึงตัวของกาซิลจัดการกันต่อครับและมิสกันนั้นก็ทำการ teleport หายตัวไปและทีนี้เนี่ยก็จะเป็นหลักใหญ่นะครับในบทบาทของมิสกันกันแล้วล่ะครับนั่นก็คือในภาคของเอลโดราสนั่นเองมิสกันนั้นได้ปรากฏตัวออกมาครั้งแรกนะในตอนที่เจอเข้ากับเวนดี้และชาวที่กำลังพูดคุยกันท่ามกลางสายฝนครับโดยที่เขาเองเนี่ยก็แปลกใจไม่น้อยเลยล่ะที่เวนดี้นั้นได้เข้าร่วมกิลด์แฟรี่เทลเหมือนกับเขาเวนดี้เองก็ตกใจไม่น้อยเลยล่ะครับเพราะว่าเธอนั้นเข้าใจว่าเจราวที่เธอรู้จักนั้นถูกจับตัวไปโดยสภาเวทมนต์ในช่วงการต่อสู้กับกิลด์แห่งความมืดโอเรเชียนเซตแล้วเจราวและเวนดี้เนี่ยได้ทำการพูดคุยกันได้แป๊บเดียวเท่านั้นเองแหละครับก่อนที่มิสกันนั้นจะบอกให้เธอหนีไปจากแมกโนเลียซะเพราะว่าเขานั้นไม่สามารถหยุดประตูอนิมาบานนี้เอาไว้ได้ครับส่วนเวนดี้นั้นก็ปฏิเสธไปและรีบกลับไปที่กิลด์เพื่อที่จะบอกให้ทุกคนนั้นหนีไปแต่มันนั้นก็ไม่ทันการครับเพราะทันทีที่ถึงกิลด์นั้นทุกอย่างรวมไปถึงเมืองแมกโนเลียนั้นก็ถูกดูดหายไปในประตูอนิมาขนาดใหญ่โดยมีเพียงแค่เวนดี้ชาวนัตสึและแฮปปี้เท่านั้นที่สามารถรอดออกมาได้และเดินผ่านประตูอนิมาไปยังโลกเอลโดลัสครับซึ่งในขณะนั้นเองนะครับมิสกันก็ได้ออกตามหาคนอื่นๆที่อาจจะยังรอดชีวิตจากการถูกดูดเข้าไปในประตูอนิมาจนเจอเข้ากับลูซี่นะครับที่ถูกเทพแห่งดวงดาวโฮโลโลเกียมเนี่ยออกมาช่วยไว้แหละครับดีนะที่ทันเวลามิสกันนั่นเองนะครับจึงให้ยา X บอกครับที่จะสามารถรักษาพลังเวทเอาไว้ได้แม้อยู่ในโลกของเอลโดลัสก็ตามครับจะสามารถใช้เวทมนต์ได้อย่างอิสระนะก่อนที่เธอนั้นจะไปยังโลกเอลโดลัสครับแล้วก็ได้เจอเข้ากับกาซิลที่รอดอีกคนนึงจึงทำการให้กาซิลนั่นเองนะครับกินยา X บอลเข้าไปด้วยเช่นกันพร้อมทั้งให้ขวดยานั้นแหละไว้กับกาซิลอีกด้วยครับเพื่อที่จะให้ยานั้นกับสมาชิกคนอื่นๆในกิลนะที่อาจจะสามารถเจอกันได้ซึ่งตัวของมิสกันนะครับก็มีภารกิจอื่นที่ต้องทำก่อนก็เลยส่งตัวของกาซิลล่วงหน้าไปมิสกันนั้นได้เดินทางกลับมาอีกครั้งที่โลกเอลโดราสนะครับเพื่อจะตามหาประตูอนิมาที่ใหญ่พอที่จะสามารถส่งผนึกลาคริมาที่เป็นทุกสิ่งและเป็นทุกคนในเมืองแมกโนเลียนั้นกลับไปถึงจะใช้เวลานานไปหน่อยครับแต่เขานั้นก็สามารถจัดการส่งลาคริมายักษ์นั้นกลับไปได้ด้วยการช่วยเหลือของสมาชิกในกิลด์แฟรี่เทลที่ยังรอดอยู่รวมไปถึงเผ่าเอ็กซีทุกตัวแหละครับอีกทั้งยังได้พบตัวของแพนเทอร์ลิลลี่นะครับผู้ที่มีพระคุณของเขาในวัยเด็กอีกซึ่งในช่วงนั้นเองนะครับก็ได้มีการเปิดเผยด้วยแหละครับว่ามิสกันจริงๆแล้วเนี่ยตัวของเขานั้นเป็นเจ้าชายของอาณาจักรแห่งนี้เล่นเอาพวกนักสื่อเนี่ยเหวอกันไปเลยแหละครับแต่ไม่นานนั้นลิลลี่ก็ได้ถูกโจมตีโดยเอลซ่าไนท์วอล์กเกอร์ซึ่งเป็นเอลซ่าที่โลกของเอลโดลาสนั้นเข้ามาโจมตีครับและการปรากฏตัวของโดมาอานิมซึ่งเป็นอาวุธต่อต้านพลังเวทที่ราชาเฟาส์นั้นเรียกออกมามิสกันนั้นได้สะท้อนการโจมตีนะครับของโดมาอานิมกลับไปแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลยล่ะครับก่อนที่จะพลาดท่านะถูกมันโจมตีและหายตัวไปครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นแผนที่มิสกันนั้นนะครับจะมาช่วยลิลลี่และทั้งคู่นั้นก็ได้เดินทางไปยังแก่นของโครงสร้างอนิมาเพื่อที่มิสกันนั้นจะได้ทำลายมันลงและทำให้เวทซึ่งเป็นต้นเหตุของความขัดแย้งทั้งหมด หายไปจากเอลโดลัสครับซึ่งลิลลี่เองนะครับก็ไม่ค่อยจะเห็นด้วยสักเท่าไหร่นะเพราะนั่นจะทำให้ทุกคนนั้นตื่นตระหนกและอาจจะเกิดความวุ่นวายได้มิสกันนั้นจึงได้บอกว่าเขานั้นต้องการที่จะทำให้ตัวเขานั้นเป็นผู้ร้ายที่ทำให้เวทมนต์ของโลกเอลโดรัสนี้หายไปทั้งหมดและต้องมีวีรบุรุษคนหนึ่งนะครับจัดการกับเขาและกลายเป็นราชาองค์ใหม่รวมไปถึงดูแลประชาชนต่อไปซึ่งตัวของเขานั้นก็ได้หมายถึงลิลลี่นั่นแหละครับซึ่งตัวของลิลลี่เองก็ไม่ยอมเหมือนกันนะครับเพราะว่าเขาอุตส่าห์ช่วยชีวิตมิสกันมาตั้งแต่เด็กกันนะแถมยังดูแลเรื่อยมาแหละครับเขานั้นก็ผูกพันขนาดนี้เนี่ยก็ไม่สามารถทำลงได้แหละครับโดยที่ลิลลี่บอกว่าเขานั้นจะยอมเป็นผู้ร้ายแทนเองและให้มิสกันนั้นเป็นราชาองค์ต่อไปต่างฝ่ายนั้นก็ต่างเถียงกันอยู่สักครู่หนึ่งครับซึ่งในตอนนั้นนั่นเองพวกนัตสึกาซิลรวมไปถึงเวนดี้นั้นก็สามารถเอาชนะโดมาอานิมนะครับของกษัตริย์ฟาวส์ลงไปได้สำเร็จก่อนที่ไม่นานนั้นนะครับจะได้มีทหารเข้ามาหามิสกันและลิลลี่เพื่อทำการบอกว่าตอนนี้ที่เมืองนั้นกำลังมีปีศาจถล่มเมืองอยู่ครับซึ่งมันนั้นก็คือพวกนัตสึกาซิลแล้วก็เวนดี้นั่นเองครับเพราะว่าตัวของรัฐมนตรีของอาณาจักรเอ็กซีที่แอบฟังมิสกันกับลิลลี่เถียงกันอยู่นะครับได้ไปบอกกับพวกนัตสึจึงทำให้นัตสึนั้นมาแสดงละครเป็นผู้ร้ายแทนนั่นเองครับมิสกันไม่มีทางเลือกนะครับจึงต้องเข้าไปหยุดนัตสึไม่ให้ทำลายเมืองไปมากกว่านี้และนั่นก็ได้เป็นการเปิดเผยให้กับประชาชนทุกคนได้รู้แหละครับว่าแท้จริงแล้วเจ้าชายเจราวที่หายตัวไปก็คือตัวของมิสกันนี่แหละเจราวและนัตสึนะครับได้แลกหมัดกันอย่างดุเดือดกันเลยทีเดียวแล้วนัตสึนั้นก็ได้บอกว่านี่คือพิธีอำลาสมาชิกของ Fairy Tail และสุดท้ายนะครับนัตสึก็ได้ทำเป็นพ่ายแพ้ลงไปในที่สุดก่อนที่สมาชิก Fairy Tail ทุกคนนั้นรวมไปถึงเผ่าเอ็กซีทุกตัวเนี่ยจะค่อยๆถูกดูดเข้าไปในประตูอนิมาเพื่อกลับไปยังโลกเอิร์ธแลนด์ครับมิสกันนั้นได้ร่ำลากับลิลลี่เป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่เขานั้นจะประกาศชัยชนะในการต่อสู้และกลายเป็นราชาองค์ใหม่ของอาณาจักรเอลโดลัสในที่สุดซึ่งหลังจากที่เขานั้นได้รับตำแหน่งราชาแล้วเนี่ยมิสกันก็ได้มอบบทลงโทษให้แก่ราชาองค์เก่าอย่างฟาวส์นะครับโดยการเนรเทศออกไปนอกอาณาจักรและให้หน่วยอัศวินรุ่นเก่าทุกคนทำการสร้างเมืองขึ้นมาใหม่ถึงแม้คนอื่นๆนะครับจะไม่เห็นด้วยกับบทลงโทษนี้แต่ตัวของฟาวส์นั้นก็เต็มใจที่จะรับบทลงโทษและออกจากอาณาจักรไปที่สุดครับซึ่งมิสกันนะก็ได้มาส่งฟาวส์ที่ประตูเมืองนะก่อนที่จะชูสัญลักษณ์ที่เป็นสัญลักษณ์ของ Fairy Tail ขึ้นมาเพื่อเป็นการอำลาฟาวส์ครับและเขานั้นก็ได้สร้างอาณาจักรเอลโดลัสขึ้นมาใหม่ในท้ายที่สุดและนี่นะมันก็คือบทบาททั้งหมดของมิสกันในส่วนอนิเมะ Fairy Tail กันแล้วล่ะครับ
我々人間は生きていける。
มาถึงในส่วนพลังของมิสกันกันแล้วนะครับซึ่งตัวของมิสกันเนี่ยเรียกได้ว่ามีอุปกรณ์เวทนะครับที่ค่อนข้างทรงพลังมากๆแถมยังมีประสิทธิภาพมากๆอีกด้วยครับก่อนอื่นนั่นเองนะครับเราจะต้องมาขออธิบายก่อนครับว่าคนที่เกิดที่โลกเอลโดลัสนั้นนะครับจะไม่มีพลังเวทติดตัวมาตั้งแต่กำเนิดดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เขาพอจะทำได้ก็คือการใช้อุปกรณ์เวทมนต์และแน่นอนแหละครับว่าอุปกรณ์เวทมนต์ต่างๆที่มิสกันถือไว้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์เวทมนต์ที่มีประสิทธิภาพสูงกันเลยทีเดียวเห็นได้ชัดเลยแหละครับว่าเขานั้นจะสามารถจัดการกับศัตรูได้ด้วยตัวคนเดียวแบบสบายๆแถมยังสามารถทำให้ทุกคนในกิลด์นั้นหลับได้อีกด้วยนั่นก็แสดงให้เห็นเลยล่ะครับว่าเขานั้นมีพลังที่แข็งแกร่งจริงๆเอาล่ะครับเรามาดูกันดีกว่าว่าเขานั้นใช้เวทอะไรที่น่าสนใจกันบ้างสิ่งแรกนั้นก็คือคาถาเวทที่เรานั้นจะเห็นเขาเนี่ยพกติดตัวแหละครับอย่างที่บอกไปแหละครับว่าเขาไม่สามารถใช้เวทมนต์ได้ด้วยตัวเองดังนั้นเนี่ยเขาก็ต้องพึ่งพาอุปกรณ์เวทอย่างคาถาเวทที่สามารถใช้เวทมนต์ได้แหละครับถึงแบบนั้นเองนะเขาก็สามารถใช้เวทมนต์ได้อย่างหลายรูปแบบจากคาถาเวทนี้ จนทำให้เขานั้นกลายเป็นจอมเวทในระดับ S ของ Fairy Tail ซึ่งเขานั้นก็พกพาคาถาเวทด้วยกันทั้งหมด 5 ชิ้นด้วยกันครับซึ่งมันก็ส่งผลแหละครับว่าทำให้เขานั้นสามารถใช้เวทเหล่านี้ได้ครับเวทที่เราเห็นในเนื้อเรื่องนั่นก็คือเวทนิทราครับซึ่งเป็นหนึ่งในพลังของคาถาเวทที่เขานั้นครอบครองอยู่โดยมันนั้นจะมีพลังมากมายนะครับจนสามารถทำให้ทุกคนในกิลด์ Fairy Tail นั้นหลับลงไปพร้อมๆกันเลยทีเดียวแต่ว่าตัวของคาถาเวทนั้นก็มีขีดจำกัดอยู่นะว่าคนที่แข็งแกร่งมากๆนั้นก็อาจจะไม่หลับได้ครับอย่างเช่นตอนที่เขาใช้อยู่ที่กิลด์ครับตัวของมาคารอฟนั้นก็ยังง่วงๆนะแต่ว่าทางนี้ทางนั้นเองนะครับก็จะมีลักซัสแล้วก็มาคารอฟนี่แหละที่สามารถต้านเวทนิทราได้ระดับหนึ่งครับ
行ってくる。おい、眠りの魔法解かんか。
ถัดมานั้นก็จะเป็นเวทที่มีชื่อว่าตึกระฟ้าครับโดยท่านี้จะเป็นท่าที่เขานะครับใช้ในการปักไม้เท้าทั้ง5ของเขาลงไปที่พื้นดินและสร้างภาพลวงตาที่ทำให้ศัตรูนั้นถูกดีดขึ้นไปบนท้องฟ้าก่อนที่จะถูกจัดการโดยปีศาจขนาดยักษ์เวทนี้ใช้นะครับเพื่อทำลายจิตใจของเป้าหมายหรือเบี่ยงเบนความสนใจเพื่อที่เขานั้นจะได้เตรียมการโจมตีในขั้นต่อไปครับ
何？バカな、教会を。
ต่อมานั้นก็คือวงเวท 5 ชั้นระบำบวงสรวงเทพเจ้าตัวของมิสกันนั่นเองนะครับจะสร้างวงเวทขนาดใหญ่ขึ้นมาถึง 5 ชั้นเหนือศีรษะของเป้าหมายก่อนที่จะโจมตีด้วยลำแสงเวทมนต์ที่รุนแรงมากๆครับ
眠れ、五十魔法陣。
อีกอันหนึ่งครับนั่นก็คือเวทวงแหวน 3 ชั้นกระจกวารีซึ่งตัวของเขานั่นเองนะครับจะทำการร่ายเวทออกมาทางด้านหน้า 3 ชั้นเพื่อรับพลังเวทที่โจมตีเขาเข้ามาครับก่อนที่จะทำการสะท้อนพลังเวทนั้นกลับไปหาเป้าหมายอย่างรุนแรง นอกจากนี้แล้วครับมิสกันเขาเนี่ยก็ยังสามารถเคลื่อนที่ได้ทั้งบนอากาศและสามารถย่อยสลายร่างกายของตัวเองให้กลายเป็นฝุ่นเพื่อใช้ในการหลบหนีได้อีกด้วยครับรวมไปถึงสามารถ teleport ตัวเองหรือคนอื่นๆได้อีกด้วยเรียกได้ว่าพลังของเขานั้นนะครับถึงแม้ว่าจะออกมาจากอุปกรณ์เวทมนต์ก็ตามแต่ด้วยเทคนิคนะครับความแข็งแกร่งความเป็นเกมนะครับทักษะทางด้านร่างกายและประสบการณ์นั้นมันจึงทำให้เขาเนี่ยสมแล้วล่ะครับที่เป็นจอมเวทในระดับ S ของ Fairy Tail ถึงแบบนั้นเองเนี่ยความสามารถทางด้านร่างกายของมิสกันนั้นเขานั้นก็นับว่าเป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่มีความสามารถทางด้านร่างกายที่ค่อนข้างแข็งแกร่งอีกคนแล้วก็อีกข้อเด่นหนึ่งนะครับของมิสกันนั่นก็คือเรื่องของความเร็วนี่แหละครับที่ตัวของเขานั้นนะครับมักจะไปไหนมาไหนเนี่ยก็แทบจะมองไม่ทันกันเลยล่ะครับหรือบางครั้งแล้วก็ไม่รู้สึกตัวด้วยเนื่องจากผลของเวทนิทราที่เรานั้นได้บอกไปด้านบนนั่นแหละครับใดๆแล้วเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลนะครับมันก็คือความแข็งแกร่งรวมไปถึงความสามารถของมิสกันครับ
忘れてはならない。
มาถึงในส่วนของความสัมพันธ์กันบ้างครับเนื่องจากตัวของมิสกันเขาเป็นคนที่ค่อนข้างปกปิดตัวตนรวมไปถึงไม่ค่อยมีปฏิสัมพันธ์กับใครสักเท่าไหร่นะแต่ถึงยังไงเนี่ยเขาก็ยังมีคนที่พอจะสนิทสนมอยู่บ้างทีนี้เนี่ยเราก็ไปดูกันเลยครับคนแรกที่เรานั้นจะพูดถึงก็คือตัวของแพนเทอร์ลิลลี่ตัวของเขานั้นนะครับถูกลิลลี่ช่วยไว้ในตอนเด็กเพราะตัวเขานั้นได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับจนทำให้ลิลลี่นั้นถูกเนรเทศออกจากอาณาจักรเอ็กซ์ทาเรียถึงแบบนั้นเองแล้วลิลลี่ก็ไม่สนใจแหละครับรวมไปถึงออกจากเมืองมา พร้อมกับมิสกันนั่นเองครับซึ่งตัวของลิลลี่นั้นก็ดูแลมิสกันมาโดยตลอดและนั่นจึงทำให้เขาและลิลลี่นั้นผูกพันกันเป็นพิเศษต่างคนนั้นก็ต่างเข้าใจกันครับรวมไปถึงเป็นห่วงกันเสมอถึงแม้ในตอนท้ายที่สุดแล้วพวกเขาจะต้องแยกจากกันก็ตามแต่มิสกันนั้นก็ยังคงดีใจที่พบกับลิลลี่ครับคนที่2คือเวนดี้นะโดยที่มิสกันนั้นได้พบเธอในตอนที่เขาเนี่ยเพิ่งโผล่มาที่โลกเอิร์ธแลนด์ได้ไม่นานและได้ร่วมเดินทางไปกับเธอครับก่อนที่เขานั้นจะได้รู้สึกว่ามีประตูอนิมาอยู่ไม่ไกลเขาเนี่ยเป็นห่วงความปลอดภัยของเวนดี้มากๆครับจึงพาเวนดี้นั้นไปฝากโรบอนไว้ให้ดูแลเธอครับเพราะกลัวว่าจะเกิดอันตรายนั่นเองถึงมิสกันนั้นจะทิ้งเวนดี้ไปแต่เวนดี้นั้นก็กลับมองว่ามิสกันนั้นเป็นคนที่มีจิตใจดีและเป็นคนที่มีพระคุณต่อเธออีกคนนึงคนที่3เอลซ่าสกาเลตครับเรียกได้ว่ากระอักกระอ่วนกันพอสมควรเลยนะเพราะตัวของมิสกันนั้นได้รู้ว่าเจราวในโลกเอิร์ธแลนด์นั้นรวมไปถึงเอลซ่านั้นมีอดีตบางอย่างด้วยกันครับทำให้เขานั้นพยายามจะหลีกเลี่ยงตัวของเอลซ่าอยู่บ่อยๆในตอนที่ต่อสู้กันกับลักซัสนะครับก็ได้เปิดเผยใบหน้าของเขาเนี่ยออกมาให้เอลซ่าได้เห็นเขาเองเนี่ยเวลาเจอเอลซ่าแล้วก็จะลำบากใจไม่น้อยนะครับทำอะไรไม่เป็นตัวเป็นตนกันเลยตัวของมิสกันนั้นได้แต่เพียงบอกว่าเขานั้นไม่ใช่เจราวที่เอลซ่านั้นรู้จักก่อนที่จะได้หนีหายไปครับแต่เมื่อได้รู้ถึงการมีอยู่ของเอลโดลัสนั้นเนี่ยเอลซ่านั้นก็เข้าใจในสิ่งที่มิสกันพูดในที่สุดนั่นเองคนถัดไปนะครับก็คือลักซัสครับเขานั้นมักจะถูกลักซัสมองไปคู่แข่งอยู่เสมอและลักซัสนั้นก็ต้องการที่จะต่อสู้ตัดสินกับมิสกันเพื่อที่จะวัดกันว่าใครนั้นแข็งแกร่งที่สุดในแฟรี่เทลโดยที่ไม่สนใจตัวจริงอย่างกิลดาร์กันเลยอะเนาะอาจจะเป็นเพราะว่าพี่แกเนี่ยไม่ค่อยอยู่กิลด้วยแหละครับลักซัสถึงไม่นับพี่แกมาอยู่ใน list ด้วยดังนั้นเป้าหมายของลักซัสนั่นก็คือมิสกันแหละครับที่ตัวตนของเขานั้นค่อนข้างที่จะลึกลับแล้วก็น่าค้นหาครับคนถัดไปก็คือคนที่5ครับอย่างตัวของเมสไกเนอร์เขานั้นเป็นอีกหนึ่งสมาชิกของ Fairy Tail นะที่แฝงตัวเข้าไปในสภาด้วยการลบความทรงจำของตัวเองครับโดยก่อนที่สมาชิกทุกคนนั้นจะเดินทางไปที่เกาะเทนโรเพื่อทำการสอบเลื่อนขั้นจอมเวทระดับ S ครับเขาเนี่ยได้เดินทางไปหาเวนดี้แล้วก็ได้บอกว่าเขานั้นเนี่ยคือลูกศิษย์ของมิสกันครับแต่เนื้อเรื่องก็ไม่ได้มีการปรากฏออกมาอะไรมากมายนะครับว่ามิสกันเนี่ยไปรู้จักกับเมสไปตั้งแต่ตอนไหนนะแต่น่าจะเกิดเหตุการณ์ขึ้นนะครับในตั้งแต่แรกๆแล้วที่ตัวของมิสกันมาอยู่ของ Fairy Tail แล้วก็ได้ทำการรู้จักกับเมสไว้นี่แหละครับและท้ายที่สุดคนสุดท้ายนะครับนั่นก็คือฟาวส์หรือราชาแห่งอาณาจักรเอลโดลัสครับโดยมิสกันนั้นเป็นลูกของฟาวส์ครับและตัวของเขานั้นก็มีศักดิ์เป็นเจ้าชายของอาณาจักรแต่เพราะในอดีตนะเขาได้รับบาดเจ็บสาหัสและได้ลิลลี่เนี่ยช่วยเอาไว้ทำให้เขานั้นหายตัวไปจากอาณาจักรตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาซึ่งตัวของมิสกันนั้นก็ได้รับรู้แผนการพ่อของตัวเองที่อยากจะดูดพลังเวทจากโลกอื่นมาที่เอลโดลัสนั่นจึงทำให้มิสกันนั้นคอยขัดขวางไว้นั่นเองครับซึ่งในตอนแรกฟาวส์เองก็โกรธมากนะที่มิสกันนั้นขัดขวางแผนการของเขาแต่หลังจากที่พ่ายแพ้กับนัตสึไปฟาวส์นั้นก็ได้ตระหนักถึงความเป็นหนึ่งเดียวกันกล้าหาญรวมไปถึงความเสียสละของทุกคนเขาเนี่ยจึงได้ยอมรับผิดนะครับแล้วก็ออกจากอาณาจักรไปอย่างเต็มใจตามบทลงโทษที่มิสกันหรือลูกของตัวเองนั้นมอบให้ครับแต่ถึงแบบนั้นเองนะมิสกันเนี่ยก็ยังคงมีความห่วงใยและยอมรับว่าฟาวส์นั้นเป็นพ่อของเขาโดยที่เมื่อฟาวส์นะครับออกไปเขาก็ได้ทำสัญลักษณ์มือของแฟรี่เทลเพื่อเป็นการบอกว่าไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนตัวของเขานั้นก็ยังคงคอยดูฟาวส์อยู่เสมอนั่นเองครับและนี่ก็คือความสัมพันธ์ของทุกคนที่มีต่อมิสกันแบบหลักๆกันแล้วนะครับ เอาละครับและนี่ก็คือข้อมูลของมิสกันทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่เรียกได้ว่าเรานั้นรวบรวมให้เพื่อนๆได้รับฟังรับชมกันครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดตกหล่นประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้อีกด้วยอีกทั้งเพื่อนๆนั้นก็ยังสามารถคอมเมนต์พูดคุยหรือเพิ่มเติมเสริมข้อมูลให้กับหน้าสารบัญ Anidex แห่งนี้นะครับสมบูรณ์แบบกันมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับโดยการใส่แท็กเวลาเพิ่มเติมในส่วนข้อมูลที่อยากจะเพิ่มเติมในเวลาที่อยากจะแก้ไขให้กับเราได้ด้วยนะยังไงเนี่ยทางเรานะก็ขอขอบพระคุณเพื่อนๆเป็นอย่างมากเลยนะเอาละครับสำหรับคลิปหน้านั้นเราจะมาทำคลิปอะไรเกี่ยวกับเรื่อง Fairy Tail อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันไว้ได้เลยนะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังรับชมกันเสมอมาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ